สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ สวัสดีตอนสายๆนะคะ หลังจากที่เราเติมพลังกันเรียบร้อยนะคะ พา เอฟ ซี เข้ามาที่ดง ปอเทือง โห จะเหลืองเนาะ เหลืองแบบ จะท่วมจะจะจะเต็มทุ่งแล้วนะคะ คาดว่าเดือนหน้า น่าจะเหลืองอร่าม ไปทั้งหมดเลยนะคะ ก่อนเราจะไปทำงานนะคะ เราก็ ยังมีงานที่ จะต้องเตรียม เนาะจะต้องเตรียม ตกแต่งนะคะ งานบวงสรวงองค์ปู่ปาริจิตนคราชนะคะ ก็จะพา เอฟ ซี มาดูทุ่งปอเทืองสวยๆนะคะ เสียก่อน บุญเหลือบุญรอดก็ออกมา กินหญ้าแล้ว นี่ เห็นไหม หนูจะทำภาพแบบไหนอ่ะ หนูจะ อยากให้ เอฟ ซี เห็นเนี่ย หนูทำไม่เป็น นี่ตอนนี้เราก็อยู่ในกลางทุ่งปอเทืองนะคะ นี่ นี่จะเป็นประมาณนี้ เนี่ย นี่เห็นไหม มันเริ่มเหลือง เหลืองแล้ว เนี่ยเริ่มออกดอก แล้วก็สูงนะ สูงจะท่วมนะ อย่างแบบ ขนาดป้าไทยบ้านอะถึงคอแล้ว อืม นี่นะคะ กลางทุ่งปอเทืองนะคะทุกคน นี่ ฝากกดไลค์และเป็นกำลังใจให้ช่องปุ๊แม่น้องหมิวด้วยนะคะ นี่ลมพัด เบาๆ นี่นะคะ ก็ เห็นว่าพายุจะเข้านะคะ ช่วงเช้า ในระหว่างเดินทางไปส่งเด็กนะคะ ก็ มีฝนตกอยู่ระหว่างทางอยู่นะคะ อืม ก็ ไม่มากนะคะ อืม ไม่มาก พอกลับมาก็ตกเล็กน้อย นะคะ แล้วเราก็ ไม่เป็นไร ไม่เป็นอุปสรรค มีตัวอะไรเนี่ย โอ้ ดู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 มากินเกตมากิน โอ้โอ้โอ้ตัวผึ้ง ตัวผึ้ง อุ้ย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  กำลังมา กินน้ำหวานในเกสรดอกไม้ เราจะไป ติด ท่อ กันนะคะ เตรียมประดับตกแต่ง นะคะ ก็ฝาก เอฟ ซี ดูคลิปให้ด้วยนะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจไม่ข้ามด่าน ให้ปุ๊แม่น้องหมิวด้วยนะคะ ดูมันจะมีตัวผึ้งนะคะ ที่จะกินน้ำหวาน บุญเหลือบุญรอดก็อยู่ตรงนู้น วันนี้ก็ ยาชีก็เดินทางไปรับแอดมินเอน ป้าดาก็ไป หาหมอตามนัดนะคะ ตามนัด ลืมตลอดนะแม่ดานะลืมตลอด นู่นบุญเหลือบุญรอดอยู่ตรงนั้นนะคะ รอไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยว ใกล้ๆเที่ยงจะมาหานะจ๊ะ วันนี้ก็ถือกับว่าแดดไม่แรงเท่าไหร่นะคะ ไม่ถูก ปะเราก็ กลับไป ลุยงานกันมีอะไรก็ ทำ รอป้านะคะรอป้า เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็อาจจะไป เตรียม ไม้ไผ่กัน ก็หาอะไรที่มาประดับตกแต่งไอเดียของป้า นะคะ ตามที่แจ้ง ตามที่ป้าอธิบายในคลิปเลยเนาะปุ๊ก็อธิบายไม่ถูก <laughs> เพราะว่ามัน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 มองภาพไม่ ไม่ออกเพราะว่าปุ๊คิดมองภาพไม่ออกนะ นะคะโอ้ พา เอฟ ซี ชม ทุ่งปอเทือง แล้วก็ พาเดินชมวังปู่ ดีกว่า ว้า ไปกัน โอ้ย โอ้ยขนาดเดินในพื้นธรรมดายังขาพลิกขาแพง เป็นคนกระโหลกกระเหลกนะคะ ไปกัน นี่เห็นไหมถ้าเป็นแบบนี้ ทุ่งกว้าง ทุ่งปอเทือง บรรยากาศดีนะวันนี้ ฮ่า บ้านเราก็คือบ้านเราโอ้ทางนี้ดอก เนี่ยบานเต็มที่ เนี่ย นี่ เหลืองอาราม เนี่ยมันก็จะขึ้นขึ้นขึ้นอยู่อย่างนี้ เฮ้ย นี่ วังปู่ นี่มุมนี้องค์ปู่สวยนะคะ มุมด้านด้านหลังสวย สวยงาม นะคะ องค์ปู่ ก็มีนาคประจำวัน เนาะนาคประจำวัน พุธ พฤหัสนะคะ พุธ พุธกลางวันพุธกลางคืน วันวันจันทร์สีเหลือง วันพฤหัสแล้วก็วัน อาทิตย์นะคะฝั่งทางนี้ นะคะ โอ้ดูฝนตกก็พื้นก็ พื้นก็ชุ่มก็ฉ่ำเลย นะคะนี่ สีเหลืองอารามองค์ปู่ สวยงามนะคะ มุมนี้ อันนี้คือเป็นรูปแบบไอเดียของป้านะคะ เมื่อวานเห็นในคลิปเนาะ เมื่อวานนี้ก็ช่วงเย็นนะคะ พอดีลูกพี่ลูกน้องก็เอารถมาส่งแล้วนะคะ หลังจากที่ยืมพาแม่ไปทำธุระนะคะ พา พาแม่เขานะ เป็นน้านะคะ น้าปุ๊ไปทำธุระนะคะ เอารถมาส่ง ก็เลยไปส่งเขาขึ้นรถโดยสารเนาะ แต่ว่าเห็นในคลิปนะคะ จะเป็นรูปแบบของป้านะคะ รูปแบบในการตกแต่งนะคะ แล้วจะเอาที่อ่าท่อเนาะที่เราติดนะคะ มาเรียงแบบไหนนะคะ มา มาทำยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวคอยติดตามและรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และเป็นกำลังใจช่องปุ๊แม่น้องหมิวด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมสินค้าบริษัทมนโอมโฮมซับกันด้วยนะคะ นี่ปีนี้ป้าจะตกแต่งแบบไหน จะเอาอันนี้ขึ้นมาเรียง อ่า ด้านบน แล้วด้านล่างก็จะเป็นผูกผ้า อย่างนี้หรือเปล่า ใช่ตามความคิดเรา อ่า ตาม ตามความเข้าใจของเราแบบนี้หรือเปล่านะคะ ว่า อ่า ป้าจะทำในรูปแบบอย่างนี้ไหม อันนี้ด้าน ด้าน ด้านหน้า อาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็ด้านข้างและด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นอีกในรูปแบบหนึ่งหรือเปล่านะคะ ก็คอยติดตามและรับชมว่าไอเดียสุดเจ๋งป้าเป็นอย่างไร โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ